ดูคลิปตัวเองเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหยกหน้ายกหลัง ไหนดูคลิปตลกใหม่พ่อเปิดตลกให้ดูสิ
หน้าตลกของลุงแบงค์ใช่ไหม
นี่คลิปใครอะลูก คลิปกันเหรอ เอ๊ะ ไหนไม่เห็นเต้นเลย ตูดสายเลยตูดสายเลยโอ้ยตูดสายโอ้ย ดึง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 โอ้โหย่อซ้ายย่อขวาพ่อดู มือไปด้วยมือไปด้วย โอ้